อีสานซอมบี้ของเราเนาะเป็น อยู่ในโครงการ Major Writer Contest ครั้งที่ 1 เรื่องนี้คือเรื่องที่ชนะเลิศจากไอเดียที่ส่งเข้ามาเนี่ยกว่า 1,500 เรื่อง ได้ถูกรับคัดเลือกให้มา develop ต่อจนเป็นภาพยนตร์ที่ฉายจริงในโรงนะครับ
ทำไมถึงแบบเป็นเรื่องนี้ล่ะคะ
จริงๆจริงๆจริงๆผมว่ามันเป็นไอเดียที่เหมาะคนไทย ถึงจะบอกว่า อีสานซอมบี้ก็ตามเนี่ยมันหมายถึงว่า คนเราอ่ะคนไทยเราเนี่ยคนอีสานเนี่ยเป็นคนที่รักสนุกนะครับ และมันมีเรื่องราวประหลาดบางอย่างทำให้ซอมบี้เข้ามามีบทบาทในหนังเรื่องนี้ ซึ่ง จะเฉลยไม่ได้นะเพราะว่ามันเฉลยไม่ได้
เฉลยก็ไม่ต้องดูพอดีอะฮะ
อ่ะพูดถึงนักแสดงนิดนึง
นะคะ
ด้วยความที่พอโปรเจกต์มันดูมีทิศทางมี direction น่าสนุกขนาดเนี้ยก็เลยรวบรวมตัวพ่อตัวแม่ ทั้งวงการมาขนาดนี้ครับ
เริ่มพระนางรู้สึกยังไงคะกับเรื่องนี้
อ้าวลุยเลยค่ะ
พระนางเราเอาไป
ลุยเลยจ้ะ
ไม่ใช่มึง ออกแบบกับพีทเขาเออ
ออกแบบกับพีทเรา
ออกไปก่อนมึงอ่ะไม่ใช่ออกแบบ
ไม่ถึงเป็นยังไง
เป็นการร่วมงานครั้งแรก
การร่วมงานครั้งแรกการเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายฮะใช่วันนี้เพิ่งเจอวันแรก
แล้วได้อ่านบทเรารู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้
จริงๆผมรู้สึกว่ามันดีนะที่เราได้มีแบบว่าคนเขียนบทเรียกว่ารุ่นใหม่บ้างเหมือนกันวงการภาพยนตร์เราไม่มีคนเขียนบท ที่ เป็นเด็กยุคใหม่ ๆ มานานแล้วอะก็รู้สึกว่าเออเป็นโอกาสดีเหมือนกัน แล้วก็พอดีเรื่องนี้มี คุณอมราพรช่วยคุมเรื่องการเขียนบทซึ่งก็เคยทำงาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่แล้วก็มีซอมบี้มาแล้ว
เฮียละคุยทองโทษโทษโทษ โอ้ย อะไรแล้วคุณจะมา
บอกแล้วว่าจอยแล้วเข้ามา
ผม
พีทพูดอะไรอย่างนั้นออกมาพีท
มันจริงเหรอคะ มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ พี่ขอดูได้ไหม ว่าแย่
นี่แหละเรื่องนี้ก็ได้ทำงานกับออกแบบครับ ก็คือตามงานเขามานานแล้ว แล้วก็ได้ทำงานด้วยจนได้ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาส
ปกติเจอแต่เฉียดๆเนาะ
ใช่
ตามงานอีเวนต์ต่าง
ออกแบบหลัก
อีสานซอมบี้นี่คือเราต้องพูดภาษาอีสานด้วยไหม
เออไม่รู้
เอาอีฮา
ซอมบี้นะคุณนะ คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณ โอ้แล้วพ่อตบดังซิมเลยอ่ะ ซอมบี้ acting หายหมดเลย
ต่อเลยต่อเลย
ได้ยินเหรอ
ออกแบบกันออกแบบต่อ
อยู่นะครับออกแบบ
จำไม่ได้แล้วอะว่าพูดอะไร จำไม่ได้แล้วว่าถามว่าอะไรอะ
การสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยมัน
ต้องพูดอีสานไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ต้องรอไปดูเองดีกว่า
ในภาพยนตร์
ทางออกแบบยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนแบบเราไม่ได้เล่นแนวเนี้ยเลยอ่ะ
ก็จะเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ทุกคนจะได้แบบ พบเห็นในเรื่องแรกกับนี่เลยกับพี่พี
ก็เรียกว่าเตรียมตัวรับมือกับเรียกว่าพี่ๆดีกว่า
พี่แบบว่าแค่วันบวงสรวงก็ขำไม่ไหวแล้วอะ
เดี๋ยวขอคู่พระรองนิดนึงเนาะ
พระรอง
ใช่เหรอวะ เข้ามานี่ใช่เหรอ พอลงไป
พระรองพระรอง
ไม่ได้พระรองเลย ครับ จริงๆแล้วมันยังพูดอะไรมากไม่ได้นะ จริงๆอยากให้ลืมๆเรื่องนักแสดงไปก่อนว่าพอถึงเวลาจริงๆ character มันจะถูกแยกแตกไปอีก ถูกแบบไปเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะครับ
เราจะไปแก้บทให้เขาด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่ฮะต้อง
อยากให้ดู คุณบอยเรื่องนี้จะเปลี่ยนเยอะ
เปลี่ยนเยอะมากครับ
เป็นซอมบี้ใช่ไหม
จากดีก็คือเลวเอ้ยไม่ใช่
จากแล้วก็คือดี
พูดดีๆนะ คุณต้นหอม
เปลี่ยน character ได้เล่นอะไรใหม่ๆแล้วก็เรามาเจอแบบ
ใช่ฮะ มาเข้ามาดีคุยดิคุณเป๊กกี้คุณเข้ามาคุณนี่เป็น character คุณเป็นยังไงฮะ
ก็อย่า character ก็คือฉันยังไม่ได้อ่านบทนะคะ
ผมก็ยังไม่ได้อ่านบทแต่ได้ข่าวว่าคู่กับพี่อันนี้ก็มา
มาแม่ฮันมาแม่
ที่ไม่ได้อ่านบทเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นนักแสดงที่ไม่รับผิดชอบนะ แต่ว่าชอบไปแบบรับบีฟกับผู้กำกับตรงสดๆ แล้วเราจะได้เล่นสดๆ ออกไปเลย
พูดไปเล่น
ถามผู้กำกับก่อนไหม
ดูแลผัวมันให้ดีๆ มันเดินเพ่นพ่านอยู่เนี่ย
ไม่ต้องดูแลสามีค่ะ ระวังกระเป๋าตังค์ของทุกคนด้วยเพราะสามีดิฉันเดินอยู่
พี่อันนี่คะเป็นนักแสดงเรื่องนี้ต้องตลกครับพี่อันนี่ตลกไหมคะ
ได้ยินว่าตลกนะคะเขาบอกว่าอย่างนั้นก็คือต้องทำตามผู้กำกับอย่างเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเห็นนักแสดงหลายหลายบท
น่าจะรอนาน เรื่องนี้น่าจะรอนานคือไปถ่ายไปนัด8 โมงน่าจะได้ถ่ายเที่ยงหรือบ่าย 2
เพราะว่าอะไรฮะ
แต่งหน้าไอ้พวกหาเนี่ย รอไง
เขามาตี 4วันนี้
เพราะว่าน่าติดตามเราได้ดูซอมบี้ในแบบเวอร์ชั่นไทยบ้าง แล้วก็พอใส่ความเป็นอีสานหนังเรื่องนี้มันจะน่ากลัวแล้วมันก็จะสนุกสนานไปด้วย มันจะมีความฮาก็ตรงกับอรรถรสของคนไทยที่น่ากลัวด้วยตลกด้วย
พูดได้ดี
จุดไคลแม็กซ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่คุณแบบคาดไม่ถึง
คือตอนท้าย
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เรายังไม่อ่านไม่ใช่หรอ
เออ
ผมอ่านมาแล้วค่ะ
ทำกันบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าไม่ได้พูดนี้นะ
แต่จะน่ากลัวจริงฮะ แล้วก็จะมีความฮาเข้ามาด้วย
มันไม่ใช่น่ากลัวที่ซอมบี้ มันน่ากลัวที่แบบ
เราพูด
ที่สังเกตที่เราคุยกันอยู่ไอ้พวกซอมบี้พักด้วยมีพัก ตอนแรกก็เยอะดีหรอกตอนนี้พักเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทั้งวัน
ก็ดูงานแต่งเอฟเฟกต์ของว่าก็
ดีนะฮะรายละเอียดก็เยอะ
รายละเอียดดี
ขนลุกแน่นอนครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ทางผู้กำกับฝากนิดนึง
ผู้กำกับครับ
ผู้กำกับฝากครับ
ฝากฮะ
วางแผนไว้ประมาณไหนจะได้ชม
เปิดกล้องเมื่อไหร่
เปิดกล้องเมื่อไหร่น่าจะเป็นช่วงเดือนตุลาคมครับ น่าจะได้ดูกันน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้า
ก็คือว่าเร่งถ่ายขอคิวเลยอะไรเงี้ยเคลียร์คิว
เร่งถ่ายไหมเอาคุณภาพเป็นหลัก เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่คอนเทนต์ซอมบี้อ่ะเราใส่ใจเราทำเรื่องซอมบี้เป็นหลัก ไม่เร่ง
แต่ก็คือครบรสแน่นอนทั้งน่ากลัวทั้งสนุก
พี่รวบให้หนูหน่อยค่ะ
เอาฝากเลยค่ะฝาก
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอีสานซอมบี้ด้วยนะครับ ดาราครับข้างมากมายสนุกสนานแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
โอเคฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
คน move เลย move ต่อ